สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ ห้า พฤษภาคม หกสิบแปด ครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมานำเสนอแนวทาง ตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีครับผมเป็นเลขชุด อ่าหกตัวมาครบบนล่างเด้อครับผมที่เคยนำเสนอมา ตลอดครับพี่น้องเนาะสี่หางวดครับผมก็ถือว่าเดินดีมากครับไม่เข้าบนก็เข้าล่างครับผมบางทีก็เข้าสามตัวบนครับผมบางทีก็ได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่าง แต่ว่างวดว่างหัน ครับพี่น้องเนาะหลุดไปก็ได้ครับผมครับว่าว่างหันหลุดครับพี่น้องเนาะหลังจากที่เดินดีมากแต่ว่าเขามาเชียร์ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าเพิ่นจะบ่หลุดซ้ำเด้อครับผมกลับมานำเสนออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับรวมไปถึงแนวทางตัวเลขของ คุณลุงลอตเตอรี่ครับผมงวดว่างหันเพิ่นส่งมาให้น้ำเชียร์ครับเก่ามาเชียร์บ่ได้ลงครับพี่น้องเนาะครับเข้า ศูนย์ครับผม เข้าศูนย์ล่างครับงวดนี้ก็จะมาลงไปควบคู่กับเลขของผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผมรวมไปถึงจะมา วิเคราะห์ไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะ เลขของพ่อหลอง คุณยายเสียงหวานจังซี่ครับผมมาเทียบชนเทียบเด่นใส่กันครับค่อยๆเบิ่งไปได้อครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องที่ที่บ่เห็นคลิปคุณยายหรือว่าพ่อหลองก็จะได้เห็นในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเบิ่งไปน้ำกันครับต่อจากคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็จะเป็นเลขของปู่ศรีสะเกษครับผมสี่ตัววิเศษแล้วก็ที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านสอบถามมาล่อค่อย เลขดับของปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องตัวเดียวดับทุกหลักบนล่างครับพี่น้องเอาอยู่มาต่อเนื่องได้ครับผมว่างหันเพิ่นก็ดับสองครับพี่น้องเนาะสองดังมากครับผม ปูดับอยู่ครับผมงวดนี้จะเป็นตัวใดครับพี่น้องติดตามรับชมคลิปหน้าเด้อครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมผู้ใหญ่ใจดีและก็ของคุณลุงลอตเตอรี่นํครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผม นี่คือข้อมูลเด้อครับผมที่เพิ่นส่งให้เก่ามาเชียร์แล้วเก่ามาเชียร์กลับมาเขียนเป็นสถิติครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เดินดีมากต่อเนื่องได้อครับพี่น้องครับบ่
หางวดติดเนาะ
แม่นบ่บนกับล่างนี่แหละครับผม ครับลางเทียก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง ลางเทียก็มาสามตัว แต่ว่างวดว่างหันครับผม พลาดเลยครับพี่น้องครับ พลาดเลยครับ บ่มีศูนย์ครับผมบ่มีแปด
พลาดค่ะท่านผู้ชม ป้าดเฒ่าบ่มีเลขเกิดเลยว่าหั่น
ครับมีแต่ตัวเด่นในสื่อนี่หกหกกับสามเป็นหลักร้อยอีก
อ่า พลาด
พลาดครับพี่น้องเอางวดนี้ครับผม ครับเดินต่อบ่ครับผมว่างหันดังมากนะครับผม เลขชุดนี้ครับไปชนหลายทีหลายหม่องก็ว่าเป็นผู้นั้นผู้นี้แน่ครับพี่น้องเนาะพ่อดังหลายก็เป็นสั่นนะครับผม ครับมาเบิ่งน้ำกันงวดนี้ ครับ มาครบบนล่างครับผู้ใหญ่ใจดีครับก็มาเชียร์ได้มาตลอดเด้อครับผมเพิ่นส่งให้ เป็นฉบับจริงก็มีครับผมแต่ว่าก็มาเชียร์บ่อยากเอาลงครับพี่น้องเนาะ ครับ มาครบบนล่างได้ หกเจ็ดเก้าสามสี่ศูนย์ครับผม วิ่นกันในหนีเลยครับผมก็มาเชียร์วิ่นให้ได้สิบห้าคู่บนล่างครับ นี่แหละครับผมก็จะมี หกเจ็ดหกเก้าหกสามหกสี่หกศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าศูนย์ สามสี่สามศูนย์สี่ศูนย์ครับผม
อ๋อค่ะท่านผู้ชมถ้าคิดว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะเดินต่ออีกถ้า เอฟ ซี เห็นผลงานแล้ว
ครับ
ถ้า เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของพ่อหลอง
ครับ
เพราะว่า ภาคหลังมานี่น้ำเชี่ยเห็นแม่ เอฟ ซี กับพ่อ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเพิ่นจะเอาเลขพ่อหลอง ขอก้อนขอก้อนจังซี่ ค่ะเพิ่นจะเอาแถวแถวไต่บ่เท่า
แม่นแถวใต้
ค่ะมาตัดแม่ค่ะท่านผู้ชมหรือว่าเพิ่นจะไปวิ่นกัน
แม่น มาดึงออก แม่น
เลขบ่มานำกันอีหยังนี่ล่ะค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยก็บ่ได้สังเกตแต่ว่าเห็นเก่ามาเชี่ยรับสายตลอดพอพอร้องพอร้องแม่ค่ะ
เอาสิเดี๋ยวพอหลองมาเทียบกัน
อืมค่ะ
ของพ่อหลอง
ใส่กันนะเท่า
ตัวเด่นของพ่อหลองเอาว่างลงน้ำเชีย สองสามสี่ห้ามีติดบ่ เอาติดสี่ตัวเดียว
ฮะที่สี่
อ่าติดสี่กับสาม
โอ้ก็หลายอยู่
แม่น
ค่ะ
ถ้าสี่กับสามเนาะ
ถ้าสี่กับสามนี่เด้ ประกบวินบอลวันเถาะ
นี่คือ แม่น วิน
อ๋อที่สี่กับสามแถวใต้
ครับคือว่าเลขเลขแถวแต่เอาไปวินทั้งเทิงเอา
วินทั้งเทิง อืมมันต้องติดทุกงวดแม่นบ่เฒ่า
นี่ แม่น
ล่างนี่โอ้ยบนล่างค่ะ
ครับ บนล่างต้องติดทุกงวด
สี่กับสามมีแล้วค่ะท่านผู้ชมสี่กับสามต้องมีบนค่ะ
บ่บนกับล่าง
แม่น
ครับ
สี่กับสาม
แล้วก็ ของแม่เสียงหวานเป็นให้บนเจ็ดเด้
อ่า เท่า อยู่นี่เจะวิ่นเขาเที่ยวอ่ะ
ถ้าวิ่นเหมือนเขาบางหันเกามาเชื่อบ่ได้วิ่นหก
โอ้ ตกตก
เพราะว่าเพราะว่าหกดับ
ตกเขาบ่ได้วิน
<laughs> แม่น
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอาลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้า เอฟ ซี บ่ได้เห็น เลขพ่อหลองก็จะได้เห็นอยู่ในคลิปนี้พร้อมค่ะ
อย่าตกใจได้ครับพี่น้องว่าเลขหลายเอาตัวตัวเด่นไปก็ได้ครับผมครับเอาตัวตัวเด่นไปก็ได้
ค่ะ ค่ะ อยู่นี่มีเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่บ่เท่าหนึ่งสองสามสี่ห้าสามห้าสิบห้าสิบห้าคู่
สิบห้า แม่น
ก็คันมันเข่าก็ถือว่า โอเคอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม ผู้ทุนหน่อยก็สู้บ่ไหวเนาะ
แม่นจังค่อยมาตัดเอา
เอาคลิปนี้มีของคุณลุงลอตเตอรี่พร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะคุณลุงลอตเตอรี่งวดว่าหันเด้อค่ะก็ไม่ใช่อะไรลงบ่
บ่ได้ลงครับพี่น้องเอาว่างั้น
งวดว่าหันนี่เด้อค่ะคุณลุงเพิ่นจะส่งเป็นกระดาษแบบนี้มาให้ประจำค่ะส่งมาให้น้ำเชี่ยน้ำเชี่ยก็ส่งให้กองมาเชี่ยค่ะ
เข้าศูนย์ล่างครับผม
อืม
หกคนลงล่างบน
อืม
แต่ว่าเพิ่นวิ่งเข้าศูนย์ล่าง
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
คุณลงลอตเตอรี่
มางวดนี้ค่ะ
ครับ
งวดนี้มาแล้วนี่ฉบับจริงค่ะโอ้เจ้าอันนี้บันนี้เขียนพอไอ้
สีแดง
ไอ้เอียงก่อนนี่เอาวันที่พร้อม
แม่น
บ่หันบ่โอ้มันเขียนอยู่
เขียนเขียน
ค่ะ
บนศูนย์กับเจ็ดล่างสี่กับหกครับพี่น้อง
มุ ค่ะ
คุณลุงจะส่งมาให้น้ำเชื่อทุกๆงวด
ค่ะ
ครับแต่ว่าว่างหันบ่ได้ลงครับพี่น้องเนาะ
เอาเท่า
เบิ้ง
เจ้าบอกว่าคุณ คุณแม่คุณยายเสียงหวานเพิ่นให้เจ็ดบ่
แม่น
นี่เด้
โอ้
เจ็ดส่วนคุณลุงแล้ว
นั่นแหละเบิ้งแผ่นตั้งแต่น้ำเชื่อนี่
อ๋อเอามาอยู่อืม นี่เจ็ดส้นแม่เพิ่นแล้ว
เจ็ดเพิ่นว่า สามงวดเลยเด้อครับพี่น้องตั้งแต่คุณยายเพิ่น
อืม
มาหาเก่ามาเชียร์นี่เพิ่นให้เลขบนเขาทุกงวดเลย
ค่ะ
เลขล่างนี่ก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นอยู่แล้วว่าเขา ครับ
ถ้าถ้าเจ็ดมานะถ้า ถ้าฟังคุณยาย เพราะว่าว่าหันนี่แปดเพิ่นให้ว่าแปด ว่างบน
ครับ
วิ่งกับเขา เจ็ด คุณยายการันตีมาก็ตามสูตรเพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้าเจ็ดมันก็จะมีอยู่แค่นี้ล่ะเถ่ามีอยู่
สี่คู่นั่น
ห้าเออสี่คู่
เจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ครับ
รอวันนี้เลขสี่ถามว่าถ้าแฟนคลับของพ่อหลอง ที่เพิ่นเบิ่งกันเด้อค่ะว่าเลขสี่ตัวนี้จะบ่วิ่นกัน
ครับ
ค่ะเลขสี่ตัวนี้สิไปกระโดดใส่แถวเทิง
แม่น
ค่ะถ้าแฟนคลับพอที่เพิ่นก็ติด แต่ว่าแถวเทิงวิ่นกันได้บ่เท่า
วิ่งกันได้
ค่ะ แต่ว่าส่วนมากแถวนี้ล่ะสิไปวิ่นกับเทิงเทิง
ครับ
ค่ะ ก็มีส่วนอยู่ว่าแถวเทิงวิ่นกันเนาะ
แม่นก็มีคือกันแต่ว่า
ค่ะ
เลขสี่ตัวทั้งล่างต้องมีให้เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกงวดเด้อครับพี่น้องทุกงวดตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา
ค่ะ
นั่น
สี่เจ็ดเนี่ยเท่า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อ่าสี่เจ็ดก็ได้ดิ
ว่านี่ก็
บนได้หนึ่งสี่เจ็ด
ถ้าเฮาว่างเจ็ดเนาะเนาะ
ครับ
เจ็ดสาม ถ้าเจ็ดเก้าก็ไปกอดกัน ถ้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้ากอดกันถ้าเจ็ดสามกับเจ็ดสี่ลงมาทางใต้ แถวใต้
เจ็ดหาเพิ่นบ่มีเนาะอยู่นี่เนาะ
บ่
พอผู้ใหญ่นี่บ่มี
ผู้ใหญ่บ่มี นี่เดี๋ยวอีพอเพิ่นก็มี เจ็ดสี่ นี่ค่ะ
เอา
นี่คุณลุงลอตเตอรี่เนาะคลิปเนี่ย
ครับ ถือว่าเป็นบนครับพี่น้องเนาะพอดีชนกันกับคุณยายคือเจ็ด
ค่ะ
พิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับค่อยๆเบิ้งไปครับพี่น้องเนาะตัวเลขอะอาจจะถือว่าหลายแน่ครับผมสิบห้าคู่กับกระเทียบเบิ้งตัวเด่นตัวชน อย่างที่เก่ามาแชร์ได้นำเสนอแล้วครับพี่น้องเลขแถวล่างพ่อหลองครับต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวครับพี่น้อง บอมานำกันได้ครับผมนานๆจะมานำกันมากก็เอาครับพี่น้อง เคยนำเสนอในปีนี้มานำกันคือ หกสามแหละครับพี่น้องหกสามสามหกเคยมานำกันแล้ว ครับ งวดนี้ ก็ทิมบ่ได้ครับพี่น้องสองสามสี่ห้าต้องมีให้เห็นครับผมหนึ่งตัวเพื่อไปประกบกับแถวบนนี่คือเลขพ่อหลองนะครับผมครับแล้วก็ของคุณยายเสียงหวานแล้วก็ของคุณลุงลอตเตอรี่ครับ เพิ่นก็ อ่าให้เด่น ที่เจ็ดคือกันได้ครับผมตัวบนครับนี่คือน่าสนใจอีก อ่าสเต็ปหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับเอาถ้าคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกัน สิบหกพฤษภาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ